กาศ ร้านนี้เลยครับร้านของเฮียแดง ครับ ไก่ย่างส้มตำรสเด็ดเนี่ยครับ นี่สั่งลาบก้อยครับลาบก้อยคือก้อยสุกๆกับก้อยดิบครับ เพิ่นก็ถามอยู่ว่าสิกินอัน สุกหรือดิบผมก็ว่า จั่งใดก็ได้ดอกครับกินได้หมดแล้ว <laughs> สุกทั้งดิบ <coughs> นั่นครับเพิ่นก็นั่งนั่นนะครับ นี่ เป็นคนร้อยเอ็ดมาเปิดครับร้านนี้ครับร้านของเฮียแดงครับ เดี๋ยวเราแบบทักทายกันนะครับเพิ่นจักหน่อยครับผมครับ ครับพี่ครับผมขอ สวัสดีนะครับท่านผู้ชมนะครับผม
สวัสดีคร
คัรับอันนี้พี่มาจากจังหวัดใดครับพี่
บ มาจากกรุงเทพครับผม
กรุงเทพโอ้ขอบคุณมากๆเลยนะพี่มาวันนี้มาเจออ๋อที่ว่าเป็นคนภาคกลางเลยพี่
วันนี้มางานนิดหน่อยครับ
มางาน
ผ่านก็เลยแวะหาเสี่ยอั๋นหน่อย
ครับผมโอ้
คนดัง
ครับ <laughs> ครับผมก็ติดตามผมมานานแล้วเนาะพี่เนาะครับทางช่อง YouTube ผมก็
เดี๋ยวให้เสี่ยอั๋นแนะนำอาหารอร่อยอร่อย
ครับอยาก เจอหน้าผมก็เลยมาก็
ครับผม
ติดต่อไว้แต่ล่วงหน้าแล้วนะครับ <laughs> ก็เลยมาเลี้ยงข้าวผมก็ ไม่รู้จะตอบแทนบุญคุณยังไงนะโอ้ขอบคุณมากพี่
ครับไม่เป็นไรครับ
ครับก็แนะนำมาร้านนี้นะครับเพราะว่าถ้าแกพี่เขาก็ถามอยู่ว่ากินร้านไหนดีร้านไหนแซ่บผมก็แนะนำมาร้านนี้แหละนะครับร้านนี้ก็น่าจะโอเคอยู่นะครับ <laughs> ครับ
เดี๋ยวไว้รอชมตอนกินกันครับ
ครับครับผมครับครับ นะครับ วันนี้เมนูเรา อันนี้มันตำหมกทั่วป่ะครับพี่ ก็ตำ อ๋ออันนี้ตำหมกหุ่งป่ะ อ๋อ ครับอันนี้ก็ จะเป็น ตำหมกหุ่งเนาะพี่เนาะครับตำหมกหุ่ง
เนี่ย
โอ้สีสันครับน่ารับประทานมากๆครับผม น่ากินมากๆครับ ถ้าผู้ใดแวะมาก็มาเด้อครับเด้อมาซื้อกินลองเบิ่งร้านเพิ่นครับปากทางเฮียบ้านผมแหละครับ ร้าน เฮียแดงครับ <coughs> ร้านเฮียแดง ครับตำบักหุ่งแล้วแล้วเราก็จะมา เฮ็ดไอ้ ก้อยครับเฮ็ดก้อยเฮ็ดลาบ อันนี้มื้อนี้มีเมนูตำบักหุ่งพร้อมนะครับทั้งก้อยทั้งลาบพร้อมครับ เพราะว่าพี่เขาเลี้ยงครับมื้อนี้ มาเยี่ยมมายาม
ผมเลยผมเนาะ
ขมอยู่ครับจักหน่อยแต่ก็บ่ขมหลายปานใด
ไม่ผม
ครับมีปิ้งไก่พร้อมครับผม ครับ
เอา
ครับ
จัดไปจัดไป
เอามาพี่น้องครับ
ลองดู
คำแรกครับรสชาติแต่เปิดร้านลาบร้านนี้ครับก็เปิดร้านขายตำบักหุ่งร้านนี้ ผมบ่ทันได้ซื้อก้อยดิบๆนำเพิ่นจักเที่ยครับ เปิดมาแต่เป็นปีแล้ว
แซ่บนะ
รสชาติดีพี่เอา พี่ลองชิมดู เอาชิมส้มตำก่อนครับ ไก่อบสมุนไพร เหมือนไก่อบสมุนไพรเลย
อืม
อบตะไคร้ดี ไก่ร้านเนี้ย อืม ที่อยู่ในเมืองกรุงเทพเลยเหรอครับครับอยู่ในบ้านนะมั้ง ผมไม่นั่น ดีมันนั่นกินเหล้าเมาเกินไป เลยไม่ได้ชวนมา
เนาะ
ดีไม่ดีก็ปลุกไม่ตื่น
นะ
<coughs> ใช่ แกกินเหล้าดี อย่างพี่มอส ขอบคุณมากครับพี่
คลิปหนึ่งกี่นาที10 นาทีพอ
น่าจะประมาณนี้ครับ10 กว่านาที20 นาทีนี่ครับลาบสุกครับผม มาแล้ว
อ๋อ
อีกเมนูหนึ่งนะครับ เดี๋ยววันนี้ ว่าพอดี วันนี้นะครับ เรียนนี้ก็เพิ่งจะมี FC มาเยี่ยมครับ <laughs> ก็ ยังไงก็ขอบคุณพี่มากเลยนะครับ พี่เขาก็เป็นคนดีมากครับก็มาเลี้ยงผม ครับ เดินทางมาไกลแต่ว่าก็ผ่านบ้านผม ก็พี่เขาว่าจะไปจังหวัดนครพนม
อะไรอีกไหมครับหัวหน้า
เอาอีกไหม
อะไรครับ
เดี๋ยวเอาอะไรอีกไหม
ไม่ครับครับไม่ครับพี่พอแล้ว แค่นี้ <laughs> ระยะทางก็น่าจะไกลนะพี่ นครพนมไกลอยู่
น่าจะ2-3 ชั่วโมงได้
200
200 โลมั้ง
200กว่าโลนะพี่200กว่าโล300โลอะ ไกลอะแต่ผมไม่เคยไปหรอก แต่ว่า รู้แต่ว่ามันไกลอยู่ เอาข้าวเหนียวสักกล่องหน่อยพี่
เอาเลยเอาเลย อ่ะอันนี้ไปก่อน
อ๋อ ขอบคุณมาก
อืม
อืม
เอากลับไปกินที่บ้านด้วยนะสั่งไปกินที่บ้านนะ
ครับ ครับ ครับผม เคยกินไหมพี่
ไม่เคย
ครับ ไม่เรียกผักอะไรนั่นนะ
กระโดนนา
กระโดนใช่กระโดนนา ส่วนมากพี่ชอบกินดิบหรือกินสุกครับส่วนเยอะลาบ
ดิบก็กินได้นะแต่มันไม่
อ๋อ
ค่อยอร่อย
อ๋อ
ดิบก็กินนะเคยกินนะ
ว่านึกว่ากรุงเทพไม่ค่อยกินลาบดิบกัน
อืมเยอะ
แล้วเหรออืม
ไม่มีคลิปไปหาเที่ยวเลยอ่ะ
อะไรนะครับ
ไม่มีคลิปไปเที่ยวเลยข้างหลังนะ
อ๋อทริปเที่ยวเดี๋ยวช่วงนี้ขาดแคลนเงินอยู่พี่ <laughs> ได้เงินซื้อกินสักบาทก็ยังไม่มี <laughs> ขาดแคลนนั่นแหละครับจริง
ทำไงดีอ่ะถึงจะมีอ่ะ
ใช่ ไม่ทำเงินขอบคุณครับ มันก็เหมือนว่าแหละคนจนอยู่ทุ่งนา พ่อแม่ก็ไม่มีก็ยากจนหน่อยก็หาขับรถส่งคนก็ ไม่ค่อยได้เงินถามใครก็มีแต่คนไม่อยากขึ้นอ่ะ บางคนเขาก็แบบก็กลัวเนาะก็ไม่กล้าขึ้นขับรถมอเตอร์ไซค์ส่งคนนะ เอาเงิน
บางทีเขาไม่เคยเห็น
ใช่ ครับ
ทุกวันนี้มิจฉาชีพเยอะด้วย
สาชีพครับ
มิจฉาชีพเยอะ
ใช่ใช่
มันก็กลัว
ใช่ผมก็ว่างั้น
เราโทรมาคิดว่าโดนหลอกไหมตอนแรก ใช่ไหมคิดว่าโดนหลอกไหม
มันก็มันมีหลากหลายสีสันนะพี่แบบบางคนก็หลอกจริงๆนะ
มีคน
นัดผมไป ที่ปั๊มมันปตทว่าไปแล้วไม่เจอก็มี
อืม
<laughs> FC บอกว่ามาจากโคราช แต่ไปแล้วไม่เจอช่วงเวลากลางคืน
พูดว่า
บางคน ดึกๆก็โทรมาเล่นโทรมาแบบกวนๆเนี้ยช่วงกำลังที่นอนหลับดีๆ ไม่รู้ว่าใครโทรมา บางครั้งก็จะรับสายก็ไม่รับสาย มันก็วางสายก่อนเงี้ย โทรแบบเป็นกวนๆเงี้ยพวก
เกรียนเกรียน ไออ่านห่ออะไรได้บ้างเนี่ย มีจะสั่ง
ก้อย ห่อได้หมดครับก้อยปิ้งไก่ได้
ได้นะ
ห่อทั้งหมดก็ได้เอาไว้กิน
สั่งเพิ่มไหมจะสั่งเพิ่มไหม
ไม่ครับไม่พอแล้ว แซ่บครับแซ่บ
อืม
โอ้ตับมันเป็นครับเนี่ย
อืม น่ากินอยู่
ครับ
อืม
สมัยก่อนเนี่ยพ่อผมก็ห้ามนะ สมัยผมเป็นเด็กกินไม่เป็นถ้าก้อยดิบ แต่พอมากินมากๆแล้วมีแบบเริ่มแบบ รสชาติกินลิ้นแล้วถ้ามันชินแล้วอร่อยมันก็ <laughs> บางคนก็ไม่กล้ากิน
นานๆที
เหรอ
นานๆทีกิน
อ๋อของ
ได้ดูแลสุขภาพด้วย
เออใช่ใช่ครับใช่
บางทีมันมีพยาธิตัวตืดพวกอะไรไม่รู้อะ
ใช่ครับใช่ใช่
เราไม่รู้อะเนาะจะอันตรายไหมอันตราย
ใช่ ใช่
กินบ้างกินยาบ้าง
ใช่
ฆ่าพยาธิ
ใช่ อร่อยมากครับวันนี้ ส้มตำก็อร่อย โอ้โหพี่เขาเลี้ยงเต็มที่แล้ววันนี้ ผมก็เลยพอแค่นี้แหละ
ไตบ่มีบ่ ไตบ่มีบ่ บ่ไม่ต้องนี่หรอก ตับ จักไม่